มีนกป่าบินสากมาครับผม เขาต้นข้างๆครับ จังหวะนี้ครับ นกป่าบินมา เขาเขาอุ้มเลยครับผม เขามาในอุ้มแต่ยังบ่เข้ารวมต้นครับถ้าเบิ่งครับสิดึงเขามาบ่ครับ เอาละครับ นกป่าขยับเข้ามารวมตนครับ อยู่เทิงหัวนกต่อครับผม อยู่ก็อยู่ระยะห่างอยู่ครับ เอาถ้าเบิ่งสิดึงลงมาบ่ครับ ถ้าแม่นเพิ่นมักโชว์ดาก <laughs> หันดากใส่กล้องเลยบัดนี้ <laughs> เอาครับ นกป่าขยับลงมางาข้างๆครับ งาเทียมครับผม นกป่าลงมาแต่บ่ตอบครับผม เขางาเทียมแต่บ่ตอบ ใส่ท่าไม้ตายแล้วครับผม บ่ค่อยปากดอก ลงงิบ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 นกป่าก็บ่ค่อยสู้ปานใดครับ นกป่าก็เริ่มขยับขยับเข้ามาแล้วครับผม อยู่หิม สิเข้าข้างหลังครับ เอาครับ นกป่าไต่มาแล้วครับ ไต่มาแล้วครับ งาเทียมจะโดดบ่โดดครับ ถ้าเบิ่งครับ มาแล้วครับ เอาโดดครับผม จังหวะนี้ เรียบร้อยครับ เฉลยตัวนี้ก็เสียงน้อยครับผม มันมีเสียงกลางคู่กันอยู่ครับ แต่ว่ามันยังบ่ทันได้เข้าครับ เดี๋ยวมื้ออื่นมาตามครับผม